เราก็มองเห็นขบวนที่แบบมันยาวมากอ่ะมีคนเยอะมาก
อืมใช่พี่ อือฮึ
แล้วก็มีรถที่เปิดเครื่องเสียง แล้วก็ได้ยินเสียงเพลงแบบที่เราเค
ทำนองคุ้นเคย
ยคุ้นเอ๊ะมันเสียงร้องแบบนี้ทำนองแบบนี้เราคุ้นจังเลย
นะฮะ อ่า อ่า
มันดังทั้งจังหวัดเลยมันดังมันเปิดต่อเนื่องกัน
อืม
แล้วแต่มันเป็นเพลงของเราอ่ะมันเป็นเสียงของเราครับเราร้องไห้อยู่
อืม
กลัวคนอื่นเห็น
อืม
แล้วมันรู้สึกเป็นความรู้สึกร้องไห้ที่ไม่ได้เสียใจแล้วมันเป็นความรู้สึกภูมิใจ
อืม
ตื้นตันใจความรู้สึกที่ว่าผ่านไป6 ปีแล้วนะในที่สุดวันหนึ่งครับเพลงของเราก็แบบได้ทำหน้าที่ของมันอย่างที่เราตั้งใจคือ รับใช้คนอ่างทองอ่ะให้คนอ่างทองได้ enjoy ได้สนุกกับมัน
อืม
เพราะมันเป็นเพลงรำวงที่เราตั้งใจจะมอบให้กับคนอ่างทองทั้งจังหวัดจริงๆแล้ววันนี้คนอ่างทองก็ได้รับมันแล้ว
ครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับผมปอนเจ้าของเพจที่นี่อ่างทองนะครับต้องบอกว่าอีกไม่กี่วันนี้จังหวัดอ่างทองจะมีการจัดงานใหญ่กับงานเสด็จประพาสต้นเมืองอ่างทองของรัชกาลที่ 5 ประจำปี 2567 และจะมีอยู่กิจกรรมหนึ่งครับที่เมื่อ 6 ปีที่ผ่านมานั้น จะกลับมาอีกครั้งหนึ่งก็คือกิจกรรมรำวงอ่างทองเพื่อมอบให้กับจังหวัดอ่างทองแห่งนี้แต่หลายคนนะครับคงยังไม่เคยทราบว่าเพลงเพลงนี้จะมีความเป็นมาเป็นไปอย่างไรแต่ก่อนที่จะไปคุยกับเขาคนนั้นผมอยากให้ได้ลองฟังเสียงก่อนครับว่าใช่คนคนนี้หรือเปล่าครับ
รำรำรำมาสิมารำลอยล่อง รำวงอ่างทองอย่ามัวแต่มองเศร้า ใจ มาเถิดนะน้องพี่มาสิมาคล้องมาลายจะรำคู่ใครนะเจ้าขวัญใจคนเมืองอ่างทอง
และนี่คือแขกรับเชิญของผมคนนี้ในช่วงคนน่าคุยครับกับพี่เบสครับศาศวัต การุณวงษ์ครับพี่เบสสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
วันนี้ต้องบอกผมต้องเรียกตัวพี่มาดีกว่า <laughs> แบบบังคับเชิญ
ครับ
ให้มาคุยกันเรื่องของเพลงรำวงอ่างทองครับพี่ก่อนอื่นอยากให้พี่เล่าให้ฟังก่อนว่ากว่าจะมาเป็นผมเพิ่งเคยเห็นครั้งแรกเหมือนกันที่พี่เบสว่าผมว่าโอ้นี่เป็นซีดีของศิลปินคนอ่างทองนะครับจะชื่อว่าเบสลือชัย ความเป็นมาเป็นไปของความเป็นศิลปินของพี่กับจุดกำเนิดของเพลงรำวงอ่างทองมีความเป็นมาเป็นไปยังไงบ้างครับ
คือจริงๆผมขอเท้าความเรื่องชื่อเบสลือชัยก็มาจากอาจารย์ธงชัยเล็กกำพลผู้ประพันธ์เพลงไร่อ้อยคอยรักเผลอใจรักนะครับ แกชื่ออาจารย์ธงชัยแกก็อยากให้เราเป็นลูกชายก็เลยตั้งชื่อใหม่ให้เราว่าลือชัยเป็นลูกชายของอาจารย์ธงชัยประมาณนี้ครับ
อืม ครับ
ที่มาที่ไปคือ เริ่มต้นครับจากการที่ด้วยความเราเป็นคนอ่างทองครับแล้วได้ไปเรียนที่เชียงใหม่ซึ่งมันก็เป็นเมืองที่สวยงามมีวัฒนธรรมที่สวยงามอะไรเงี้ยแล้วเราก็เห็นวิถีชีวิตที่สวยงาม ก็เกิดคำถามในใจครับว่าคนที่เกิด ในเชียงใหม่ในที่ที่สวยงามเนี่ยเขาจะรู้ไหมว่าเขาโชคดีแค่ไหนที่ได้เกิดในสถานที่ที่มันสวยงามแบบนั้นครับ
อืม
จนมันก็เป็นคำถามที่สองตามมาว่า เป็นคำตอบตามมาว่าเราเองก็ไม่รู้ ว่าเราได้เกิดในที่ที่สวยงามหรือไม่
อืม
ก็เลยได้ย้อนกลับมามองที่เมืองอ่างทองครับตอนนั้นนะตอนนั้นรู้สึกว่า
ครับ
อ่างทองไม่เห็นมีอะไรดีเลย ในความรู้สึกตอนนั้น
อืม
เพราะว่าเราเกิดที่นี่เราโตที่นี่
อือฮึ
จนเราได้กลับมาจริงๆครับเราก็รู้ว่าจริงๆแล้วอ่างทองก็มีหลายสิ่งหลายอย่างที่แบบ ที่ดีดีเหมือนกันนะมีเอกลักษณ์มีกลิ่นของดินที่ไม่เหมือนที่ไหนอะไรเงี้ยแล้วก็มีความสงบมีความเป็นบ้านให้เรารู้สึกว่าเป็นบ้านเสมอ
อืม อืม
ทีนี้ก็มาถึงเรื่องของเพลงนะครับจริงๆแล้วเพลงรำวงอ่างทองเนี่ยมันเป็นทำนองรำวงโบราณนะ
ครับ
และตอนนั้นเรารู้สึกว่า สระบุรีเขาก็มีรำวงของเขา
มันเป็นทำนองที่คุ้นเคยนะเวลาเราฟังที่ไหนของเพลงรำวงเนี่ยก็จะเป็นทำนองแบบเนี้ย
ใช่ครับ ใช่ครับ
ครับอ่าฮะ
และตอนนั้นหลายๆจังหวัดในพื้นที่ใกล้ๆเคียงครับสระบุรีอยุธยา
อืมอืม ครับ
ก็มีรำวงสระบุรีรำวงอยุธยา
อืมอืม
รำวงลพบุรีรำวงสุพรรณบุรีเขาก็เริ่มเอามาทำกันแต่ว่าอ่างทองเราเนี่ยมันยังไม่มี
ใช่ใช่
ก็เลยนำเรื่องนี้ไปปรึกษาอาจารย์ธงชัยเล็กกำพลครับแล้วป้าแกก็บอกว่าถ้างั้นก็เองก็ลองเขียนเพลงขึ้นมาสิ
อืม
ลองเขียนเนื้อของอ่างทองขึ้นมาสิ
อืม
ใช้คำว่าลองนะครับ
ครับ
พี่ก็เลยเอามาลองเขียนใช้คำว่าลองเหมือนกัน
อืม
ก็เขียนแบบรวดเดียวจบเลย
เขียนเอง
เขียนเองครับเขียนเอง
โอ้
แล้วก็คือตั้งใจว่าเขียนรวดเดียวจบไปก่อนแล้วจะเอาไปให้ป้าช่วยเกลาให้
อืมฮึอืมฮึ
คือป้าแกเป็นครูเพลงก็น่าจะแบบช่วยเกลาให้ได้อะไรเงี้ย
ครับเพื่อให้ภาษามาดูสวยขึ้นอะไรขึ้นครับ
ใช่ใช่ครับ พอไปถึงมือป้าเสร็จป้าก็อ่านครับอาจารย์ธงชัยก็ผมก็อ่านจบแกก็บอกว่า แกเป็นคนสุพรรณ
อืม
ถ้าจะเขียนเพลงสุพรรณนะแกเขียนได้ แต่ถ้าเขียนเพลงอ่างทองก็ต้องให้คนอ่างทองเขียนงั้นเอาอันนี้แหละ และแกก็เลยพาไปพบกับอาจารย์นัทจปาทองครับซึ่งอาจารย์นัทก็เป็นผู้เรียบเรียง ดนตรีของรำวงอ่างทอง
อืม
เพื่อทำดนตรีของเพลงนี้ขึ้นมาครับ
อือฮึ
และแกก็ช่วยในการ ปรับแต่งเรื่องทำนองเรื่องดนตรีด้วยครับ
ครับ ครับต้องบอกว่าทั้งหมดในที่พี่ทำออกมาตอนนั้นเนี่ยก็คือทั้งหมด10เพลงด้วยกันแต่เพลงที่ต้องบอกเป็นเพลงของคนอ่างทองคือรำวงอ่างทอง
ครับ ใช่ครับ
ปีไหนครับพี่ที่พี่ทำตอนนั้นจำได้ไหมครับ
ที่ทำจริงๆแล้วปี54ครับ
อือฮึ
ปี2554
ครับ
ตอนนั้นคือมันเริ่มต้นมาจากเพลงรำวงอ่างทองนี่แหละครับ
อืม
แล้วพอไปคุยปุ๊บพี่ก็เมื่อก่อนเป็นคนชอบแต่งกลอนเขียนเพลงเนี่ยครับก็เอาไปให้ป้าแหละครับอาจารย์ธงชัยเล็กกำพลเพื่อจะได้นำไปให้นักร้องให้ศิลปินอื่นๆนะครับที่ตั้งใจได้ร้องจนมันเป็นเพลงรำวงอ่างทองนะครับป้าแกก็ให้พี่เข้าห้องอัดเอง
อือฮึ
ก็คือจับพลัดจับผลูได้ร้องเอง
อืม ครับ
และแกก็เลย มัดมือชกเนาะ
อืม
ให้ทำเป็นอัลบั้มออกมาเลยโดยการที่มอบเพลงไร่อ้อยคอยรักเผลอใจรัก
อืม อืม
กลิ่นฟางนางลืม
อืม
และอีกหลายเพลงนะ
หลายๆเพลงที่อ่ะ
ลารักจากสวนแตงไงครับซึ่งมอบให้พี่มาขับร้องด้วย
ครับ นี่คือทั้งหมดที่อาจารย์เขามีเนื้อเพลงอยู่แล้วแต่ให้พี่ร้องเลย
ครับแล้วก็รวมกับเพลงที่พี่แต่งแล้วเอาไปเสนออาจารย์แกด้วย
อ๋อ
ก็เลยรวมเป็นอัลบั้มนี้ขึ้นมาครับ
ครับสุดยอดเลยครับซึ่งแต่ว่าสิ่งที่ผมสนใจมากกว่าที่เราคุยกันนอกรอบก็คือ เป็นเพลงของจังหวัดอ่างทองก็จริงแต่ทุนในการทำพี่จัดการเองหมดดูแลเองหมดเลย
ใช่ครับใช่ครับ
อือฮึ
คือตอนนั้นก็ ถือว่าโชคดีด้วยครับก็ต้องขอขอบคุณป้าอาจารย์ธงชัยเล็กกำพลด้วยนะครับที่อาจารย์ก็ให้การสนับสนุนช่วยเหลือเรื่องทุนมาด้วย
อืม
ครึ่งหนึ่งจริงเรื่องรายการทำเพลงเนี่ยต่อเพลงในสมัยนั้นเนาะต่อเพลงที่เราจะต้องเข้าห้องอัด จ้างนักดนตรีเรียบเรียงทำเป็นแผ่นขึ้นมาเฉลี่ยแล้วต่อเพลงเนี่ยตกประมาณเพลงละ 40,000 บาท
เท่าไหร่นะพี่
40,000 ครับ
เดี๋ยวนะทั้งอัลบั้มเนี่ยคือ10เพลงโดยประมาณ
10 เพลงครับ
คุณผู้ชมก็ลองคูณเอาเองแล้วกันนะครับว่าต้นทุนทั้งหมดคือเท่าไหร่แล้วออกเองด้วย
ครับผม
นะครับ ทราบว่าหลังจากที่พี่เบสทำเพลงรำวงอ่างทองออกมา
ครับ
ที่ตั้งใจเอาเพลงนี้มอบให้กับจังหวัดโดยผ่านทางของสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดอ่างทอง
ใช่ครับ
ความตั้งใจมันเกิดขึ้นได้ยังไงครับพี่
คือตั้งใจตั้งแต่แรกแล้วครับแล้วก็ขออนุญาตกับป้าอาจารย์ธงชัยเล็กกำพลว่า เบสตั้งใจจะมอบเพลงนี้ให้กับอ่างทองเนี่ย ป้าว่าอะไรไหมป้าบอกได้เลยมอบทั้งอัลบั้มก็ได้ แล้วแต่เราเนี่ยก็เลยตั้งใจตั้งแต่ยังทำอัลบั้มไม่เสร็จนะครับ
อืม ครับ
ก็เอาแผ่นที่เป็น demo ตั้งต้นเลยครับมามอบให้กับสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดอ่างทองตอนนั้นก็แผ่นเดียวมอบให้แผ่นเดียว
อืม อืม มอบตอนปี
ปี5ปลายปี54ครับและที่มามอบตัวอัลบั้มนี้ให้กับวัฒนธรรมจังหวัดอีกครั้งหนึ่งก็ตอนประมาณต้นปี55ครับ
5ย้อนกลับไปประมาณเกือบ 10กว่าปี
ครับ
10กว่า12ปีได้มั้งที่พี่ให้ไว้ตอนนั้นใช่ไหมครับต้องถามว่าแล้วทางจังหวัดพอเขาได้รับไปแล้วพี่เขารู้สึกไงเขาได้คุยอะไรกับพี่ไหมว่าอ๋อขอบคุณมากนะที่ทำเพลงอ่างทองมาให้หรือเปล่าหรือยังไงบ้างครับตอนนั้น
ครับผม คือตอนนั้นน่ะเข้าใจว่าทางสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดมันอยู่ในช่วงกำลังมีการเปลี่ยนแปลงอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับก็
อือฮึ
เพลงก็ถูกเก็บเอาไว้ไม่ได้ถูกนำมาใช้อะไรเลยนะครับตอนนั้นคือแต่ส่วนตัวพี่เองนะพี่ก็วิ่งโปรโมทเพลงโปรโมทอัลบั้มได้ไปออกรายการ
อืม ครับ
บ้างแล้วก็
อืมอืม
มีผู้ใหญ่ใจดีในจังหวัดอ่างทองหลายๆท่านนะครับในภาคเอกชนที่ให้การสนับสนุนแล้วก็ช่วยเหลือในการโปรโมทเพลง
ครับ
ยกตัวอย่างเช่นอย่างพี่เบิ้มบาลานซ์อันนี้ลืมไม่ได้เลยนะพี่เบิ้มก็ช่วยเหลือมาตลอดตั้งแต่เริ่มต้น
อืม อ๋อพี่ชายที่แสนดีของเราอีกคนหนึ่ง
น่ารักที่สุด
ครับ <laughs> ครับ
ก็ช่วยโปรโมทเพลงครับ จนกระทั่งมันผ่านไปประมาณ6ปี
อืม
6 ปีเพลงนี้ก็ถึงได้กลับมาอีกครั้งหนึ่งครับ
ครับต้องบอกว่าตอนนี้ผม เมื่อปี61นะครับที่ตอนนั้นจังหวัดมีการประชุมจัดงาน
ใช่ครับ
เสด็จประพาสต้นนี่แหละครับ สมัยท่านผู้ว่าวีรวุฒิปุตระเสนานีแล้วก็ท่านทัศนิพรเนาะ ผมก็จำได้ว่าวันที่ผมไปร่วมประชุมครั้งนั้นด้วยก็บอกจะมีการเอาเพลงรำวงอ่างทองมารำตั้งแต่บริเวณสี่แยกไฟแดงอ่างทองข้ามสะพานแม่น้ำเจ้าพระยาผ่านศาลหลักเมืองวนเข้ามาถึงลานพระรูปร5ซึ่งผมไม่เคยได้ยินเพลงนี้มาก่อนพอเปิดฟังครั้งแรกแบบเพลงเพราะมาก งั้นตอนนี้ผมเลยอยากจะคิดว่าอยากให้คุณผู้ชมได้ฟังเนื้อหาก่อนพี่ว่าเนื้อหาของเพลงรำวงอ่างทองที่พี่แต่งนะครับเนื้อหาของแต่ละช่วงเรื่องราวต่างๆเนี่ยพี่เล่าอะไรกับอ่างทองบ้าง
คือจริงๆแล้วเพลงรำวงเนี่ยมันเป็นเพลงเขาเรียกว่าเป็นเพลงเกี้ยวสาวของพื้นที่ภาคกลางอยู่แล้ว
อือฮึ
หลักๆก็จะเป็นเพลงที่ถูกนำมาใช้ในงานต่างๆงานรื่นเริงจะมีการจีบกันรำกันเป็นโอกาสที่หนุ่มสาวจะได้มาใกล้ชิดกัน
อืม
นะเพราะธรรมดาสังคมสมัยก่อนเขาก็แบบจะใกล้ชิดกันยากเนี่ยครับ
ครับ
ฉะนั้นเนื้อหาเพลงรำวงอ่างทองเนี่ยหลักๆหรือเพลงรำวงทุกเพลงเนี่ยหลักๆก็จะเป็นเพลงที่เกี่ยวพาราสีกัน
อืมอืมอืม
ในทำนองว่าชวนกันมารำวงนะครับ
อือฮึ
แต่ในความเป็นรำวงอ่างทองก็เลยหยิบยกความเป็นเอกลักษณ์ใช้คำว่าเป็นเอกลักษณ์ก็ได้ครับเล็กๆน้อยๆซึ่ง บางอย่างคนอ่างทองนี่ก็จะรู้กันนะอย่างเช่นว่าสาวสวยต้องแสวงหา
อืม แน่
อะไรอย่างเงี้ยครับปาโมกไปที่ทำกลอง
ครับ อืม
พระเครื่องพระสมเด็จต้องเกียรติชัยโย
อืม ป่าอำเภอไชโย
อะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นก็หยิบยกความเป็นเอกลักษณ์ของแต่ละอำเภอเนี่ยมาใส่ไว้ในท่อนแรกและส่วนในท่อนหลังก็จะเป็นการแบบเกี่ยวพาราสีชวนกันรำวงอะไรประมาณนี้ครับ
อือฮึ อือฮึ ครับและผมทราบว่าคนที่เสนอเพลงนี้ก็คือพี่เบิ้ม
ใช่ครับ
เป็นคนเสนอว่าแบบว่าอ่างทองนะครับมีเพลงเพลงนี้นะเราจะเอารำวงอ่างทองก็ต้องใช้เพลงอ่างทองนี่แหละที่จะมาเป็นภาพกิจกรรมจนเกิดขึ้นเมื่อปี 61เราคุยกันนอกรอบตั้งแต่ครั้งที่แล้วแล้วผมรู้สึกว่าอยากให้คุณผู้ชมได้ฟังความรู้สึกของพี่เบสอีกครั้งหนึ่งว่าพี่เบสไม่เคยรู้มาก่อน
ใช่ ครับ
ว่าในปีนั้นจะหยิบเพลงนี้มาเป็นเพลงของจังหวัดแล้วมันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นวันนั้นมันเป็นเรื่องราวยังไงที่มันสร้างความประทับใจและตื้นตันออกมาครับอยากให้พี่เบสเล่าให้ฟังตรงนี้หน่อย
คือก่อนหน้างานเนี่ยผม ไม่รู้เรื่องเลยว่าทางจังหวัดเป็นยังไงพี่เบิ้มขับเคลื่อนไปยังไงคือตอนนั้นเพลงรำวงอ่างทองเนี่ยในภาคประชาชนภาคหน่วยงานราชการเนี่ยก็ไม่ได้ถูกนำมาใช้ครับมันผ่านไป6 ปีแล้ว
อืมใช่ครับ ใช่ใช่
ซึ่งเราก็ หยุดการโปรโมทเพลงของตัวเองและก็เริ่มผันตัวเองมาทำงานในส่วนของเบื้องหลัง
อืม
มาสอนเด็กๆรุ่นใหม่ร้องเพลงอะไรเงี้ยครับมาเล่นดนตรี ก็ห่างหายไปเลยครับสำหรับตัวพี่เองนะ แต่เพลงนี้มันถูกหยิบยกมาก็อย่างที่ว่าครับคือพี่เบิ้มได้นำไปเสนอกับสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดอ่างทองและถูกหยิบยกมาใช้ในงาน รำลึกเสด็จพระต้นรัชกาลที่5ในปีนั้น
ใช่ครับ อือฮึ
ซึ่งผมตอนนั้นก็เป็นช่วงคาบเกี่ยวพอดีผมกำลังทำตลาดแห่งหนึ่ง สร้างตลาดแห่งหนึ่งขึ้นมามันก็กำลังวุ่นวาย ทำร้านของตัวเองด้วยมันก็กำลังแบบเหนื่อยๆนะครับก็ ไม่ได้สนใจเลยจนกระทั่งมีน้องซึ่งตอนนั้นเป็นครูโรงเรียนเทศบาลสามวัดชัยมงคลครับ น้องก็มาบ่นให้ฟัง
อืมอืม
เป็นน้องที่สนิทกันก็มาบ่นให้ฟังว่าแบบเนี่ย ทางจังหวัดสั่งมาแล้ว ว่าให้ต้องรำวงต้องสอนเด็กรำวงด้วย
อืมอืมอืม
ต้องพาเด็กไปรำวงครูก็ต้องรำวงทั้งจังหวัดเลย เอาเพลงรำวงเพลงหนึ่งขึ้นมาใช้ เพราะดีเหมือนกันนะ
อืม
เสียดายนักร้องตายแล้ว
<laughs>
ซึ่งพอเรารู้อย่างเงี้ย
อ่าฮะ
เราก็ไม่ได้สนใจไงเราก็ขำๆบอกสู้ๆให้กำลังใจเขาไปด้วยนะเอ้ยสู้ๆทำให้เต็มที่มันเขามอบหมายหน้าที่เรามาอะไรเงี้ยก็ดีแล้วจังหวัดอ่างทองมีงานใหญ่ๆสักครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยปีนี้น่าจะยิ่งใหญ่กว่าทุกปีก็ยังให้กำลังใจน้องไปครับจนผ่านไปเป็นเดือนครับ
อ่าอ่า อ่าฮะ อืมอืม อืมครับ
ถึงวันที่เขาจะรำกันจริงๆน้องที่เป็นครูคนนี้ ก็ขับรถมาจอดไว้ที่ตลาดเพราะว่าพอมีที่จอดรถอะไรเงี้ยครับแล้วก็มางอแงครับว่าที่ขี่มอเตอร์ไซค์ไปส่งหนูหน่อยตรงนั้นรถมันเข้ายาก
อืมอืม
ไปส่งหนูตรงหน้า KFC
ครับอืมอืม
หน้า KFC หน่อย เราก็แบบหงุดหงิดนะว่าทำไมอ่ะเราไม่ได้มีส่วนร่วมกับงานอยู่แล้วไงว่าทำไมจะต้องให้เราลำบากไปส่งเนี่ยมันก็ขยัน
อืมอืม คะยั้นคะยอให้เราไปตรงนั้นให้ได้
ให้เราไปตรงนั้นให้ได้
อ่า ครับ
มันก็แต่งหน้ามาสวยยังถ่ายรูปกับน้องคนนั้นไว้เลย
อืมอืม
นะครับแล้วว่าแต่งหน้าสวยดีนะแปลกดีอะไรเงี้ยสุดท้ายก็ขับรถไปครับ จากตลาดที่อยู่นะ
ครับ
ไปถึงตรงแถวหน้าตลาดเกษตรสุวพันธ์
อืมอืม
มันก็เริ่มได้ยินเสียงเพลง
อืม
ที่เราเค
ทำนองคุ้นเคย
ยคุ้นเอ๊ะมัน
นะฮะ
เสียงร้องแบบนี้ทำนองแบบนี้เราคุ้นจังเลยแต่ก็ยังไม่ได้พูดอะไรใส่หมวกกันน็อกเรียบร้อยครับก็ยังไม่ได้หันไปคุยกับน้อง
อ่า อ่า ครับ อืม อืม
จนไปถึง ตรงสี่แยกครับ
ครับ
ซึ่งตอนนี้เป็นวงเวียนนะแต่ตอนนั้นมันเป็นสี่แยกเราก็มองเห็นขบวนที่แบบมันยาวมากอ่ะมีคนเยอะมาก
อ่าใช่ อืมใช่พี่ อือฮึ
แล้วก็มีรถที่เปิดเครื่องเสียงแล้วก็ได้ยินเสียงเพลงแบบ มันดังทั้งจังหวัดเลยมันดังมันเปิดต่อเนื่องกัน
อืม
คือให้เล่าตอนนี้ก็ยังรู้สึกตื่นเต้นแล้วก็แบบ รู้สึกตื้นตันใจมากเหมือนกันนะ
อืม
แล้วแต่มันเป็นเพลงของเราครับมันเป็นเสียงของเราครับ
อืม ครับ
แล้วก็ไปจอดรถตรงหน้า KFC แล้วก็หันไปถามน้อง ว่านี่คืออะไร
อืม
นี่คืออะไร ไหนบอกว่านักร้องตายแล้วไง
<laughs> ฮะ
ซึ่งน้องมันก็หัวเราะบอกแล้วก็หันมาถามเพลงเพราะไหม
อืมอืม อืม
อยู่ฟังอยู่ดูหนูรำก่อนก็ได้นะ
อืม
สุดท้ายคือหลังจากนั้นนะครับหลังจากขบวนเคลื่อนไปแล้ว จนสุดขบวนนะครับ
อืม
พี่ก็ยังจอดมอเตอร์ไซค์อยู่ตรงนั้นนะ
ยังอยู่ตรงนั้นอยู่
ใส่หมวกกันน็อกอยู่ไอ้ซอยข้างๆ KFC อ่ะ
อ่า
ไม่กล้าอยู่ข้างหน้ารู้สึกว่าคนมันเยอะเราก็ถอยรถไปไว้ในซอยตรงนั้นนะแล้วก็จอดรถแล้วก็ไม่กล้าถอดหมวกกันน็อกด้วย
อ่าครับ อืมเพราะว่า
เพราะว่า เราร้องไห้อยู่ กลัวคนอื่นเห็นแล้วมันรู้สึกเป็นความรู้สึกร้องไห้ที่ไม่
อืม อืม
ได้เสียใจแล้วมันเป็นความรู้สึกภูมิใจ ตื้นตันใจความรู้สึกที่ว่าผ่านไป6 ปีแล้วนะในที่สุดวันหนึ่งครับเพลงของเราก็แบบได้ทำหน้าที่ของมันอย่างที่เราตั้งใจคือ รับใช้คนอ่างทองอ่ะให้คนอ่างทองได้ enjoy ได้สนุกกับมัน
อืม
เพราะมันเป็นเพลงรำวงที่เราตั้งใจจะมอบให้กับคนอ่างทองทั้งจังหวัดจริงๆแล้ววันนี้คนอ่างทองก็ได้รับมาแล้ว
ครับ แล้ววันนี้พี่ผ่านจากวันนั้นเมื่อปี61มาปี67อีก6ปีที่ผ่านมาวันนี้จะกลับมาอีกครั้งหนึ่งรู้สึกยังไงบ้างครับ
ครบรอบหนึ่งพอดีเนาะ
ใช่
ก็ต้องบอกว่ามันก็เป็นความรู้สึก เหมือนเดิมครับที่มันยังภูมิใจแล้วก็แบบดีใจตื้นตันใจครับกับคนอ่างทองครับที่แบบ ยังเห็นความสำคัญของเพลงนี้และยังรู้สึกว่าเพลงนี้ยังมีคุณค่าสำหรับคนอ่างทองอยู่
ครับในฐานะของศิลปินคนอ่างทองคนหนึ่งที่อยากจะฝากบอกอะไรถึงคนในจังหวัดอ่างทองหรือน้องๆคนรุ่นใหม่ที่เขามีความตั้งใจอยากเป็นศิลปินแบบพี่บ้างอยากให้คนอ่างทองเปิดพื้นที่อย่างไรเพื่อสนับสนุนความสามารถศิลปินคนอ่างทองมากยิ่งขึ้นเชิญได้เลยครับ
คือจริงๆแล้วครับคนอ่างทองที่เป็นศิลปินเนี่ยเยอะมากนะครับยกตัวอย่างเช่นอย่างพี่เบิ้มบาลานซ์หรือว่าน้องๆหลายคนนะครับน้องน็อตจักรินหลายๆท่านอาจจะไม่ค่อยคุ้นกันนะครับและอีกในหลายวงการนะครับซึ่งเด็กอ่างทองเราครับมีความสามารถแล้วก็เป็นศิลปินชาวอ่างทองของเราครับ ก็อยากให้พี่น้องชาวอ่างทองเราครับเปิดใจนะครับรับกับศิลปิน ลูกหลานชาวอ่างทองของเราครับได้มีโอกาสได้มีเวทีในการแสดงความสามารถก็ทำงานผมใช้คำว่าทำงานรับใช้พี่น้องชาวอ่างทองเราแล้วกันครับได้ใช้ความสามารถที่ตัวเองมีอยู่ในหลากหลายด้านนะครับไม่ว่าจะเป็นนักร้องนักดนตรีหรือแม้แต่อาจจะเป็นช่างภาพอาจจะเป็น ศิลปินอีกหลายๆด้านนะครับได้ทำงานรับใช้ชาวอ่างทองครับแล้วก็อยากฝากถึงน้องๆเยาวชนนะคนอ่างทองคือ ก็อยากให้กล้าครับที่จะแสดงความเป็นตัวเองออกมาแสดงความสามารถของตัวเองออกมาในทุกๆพื้นที่ครับแล้วก็ แน่นอนครับเพจที่นี่อ่างทองนะครับก็ยินดีจะเป็นสื่อกลางให้กับน้องๆนะครับ
ครับ ยินดีครับ
ครับผมก็อยากให้น้องๆกล้าแสดงออกแล้วก็มอบสิ่งดีๆสร้างสรรค์สิ่งดีๆให้กับจังหวัดเล็กๆที่น่ารักของเรา
ครับผมก็จากกันไปครับผมเชื่อว่าคุณผู้ชมคงอยากจะไปติดตามฟังเพลง10เพลงนี้ของคนอ่างทองโดยศิลปินเบสลือชัยสามารถไปตามฟังแต่ละเพลงตอนนี้ได้ที่ไหนบ้างครับพี่
คือตอนนี้เมื่อก่อนมันจะมีการอัปโหลดไว้ในแพลตฟอร์มของ YouTube ครับ
ครับ
ซึ่งตอนนี้มันก็จะเหลือฟังอยู่แค่ไม่กี่เพลงและหลายๆเพลงก็ถูกลบไปบ้างอะไรไปบ้างนะครับ
ครับ
ก็ทาง YouTube ก็ได้ครับผมลองพิมพ์คำว่าเบสลือชัยก็น่าจะเจออยู่ครับผม
ได้ครับบอกว่าวันนี้คุณผู้ชมคงจะได้รับรู้ความรู้สึกของศิลปินคนหนึ่งนะครับที่เขาได้แต่งเพลงเพลงหนึ่งเพื่อคนอ่างทอง10 กว่าปีที่เพลงเพลงนี้ได้อยู่ที่จังหวัดอ่างทองแต่ได้วันนี้ได้หยิบยกมาใช้ให้กับคนอ่างทองตามความตั้งใจของศิลปินท่านนี้แล้วผมมองว่าคุณผู้ชมทุกคนคงจะภาคภูมิใจกับศิลปินคนอ่างทองคนนี้กับพี่เบสท่านนี้ครับพี่เบสขอบคุณมากครับพี่
ครับผม
นี่ครับผมก่อนจากกันไปไม่ปล่อยไปง่ายๆครับพี่ขออีกสักท่อนหนึ่งให้คุณผู้ชมฟังหน่อยครับกับรำวงอ่างทองก่อนจากกันไปครับผมเชิญครับ
แสวงหาโสภามีโชคป่าโมกถิ่นฐานทำกลองของดีโพทองตะกราดหน้าลองมาดมีชโยพระดีชัยภูมิยานนี้เป็นแดนแห่งธรรม เรื่องลือวีรกรรมเลือดไทยจดจำวิเศษชัยชาญแม่เพลงสามโคมีชื่อ ร่ำลือกันเป็นตำนานชาวอ่างทองชื่นบานล้อมวงรำกันสำราญบานใจ
วันนี้ขอลาไปก่อนครับกับรายการคนน่าคุยผมกับพี่เบสขอลาไปก่อนพบกันใหม่ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
จะรำคู่ใครหน้าเจ้าขวัญใจคนเมืองอ่างทอง เจ้าเอ๋ยขวัญใจคนเมืองอ่างทอง